สายน้ำโขงเจ้าไหลล่อง
มุ้
สายยันตะวันสาดส่อง
ย
มองสองฝั่งทางซ้ายและขวา
เสียงดีคักเจ้า
หนุ่มนปข ล่องเรือเรียบฝั่งคงคา ตะเวนน่านน้ำตามฟ้า
ม่วนน่ะ
โลละนาแสนเปลี่ยวใจลือ
สุดยอดอีหลี
ลองลองมาเนี่ย
สาวคนงามอยู่ตามท่า
ในการโดยเสียงก็ได้
น้องนางมารดต้นยา
เออ
ทำสวนผักปลูกพิงมาเคี
เฮ้อ เฮ้อ มาได้การแท้วะ
ย เอาแม่นยังอยู่นี่ลูกพี่
โอ้ยบักเขียมึงขึ้นหน่วยไงแท้
ห่วยเมื่อใหญ่จังใดเนาะใส่บุญมาฟาดกูคักๆ
ฮะ บุญมาฟาดโก
เออศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
มันก็หน่วยไงอุบาทว์โลพุ่นเว้ยลืมบ้านลืมเมียงเขาบักเขียก็ได้
อือ
บักเขือกับบักเขือนี่แม่บ่ให้มันถึกนี่แม่เนาะ
เอากับบ้านข่อยเขาพาเว้าจังสั่นเนาะ
เอาจังซี่เว้าน้ำก้นนะ
เออ
บักเขือ
บักเขีย
เขือ
เกีย
ผีเสื้อ
อีเสีย
เสือ
เสีย
เขือ
เกีย
บักเขือ
บักเขีย
บักเขือ
บักเขีย
บักเขือ
บักเขีย
โอ้ยบักเขือกับบักเขือท่าน
เออบักเขือกับบักเขือสั่น
โอ้ยปวดหัวน้ำหมอเนี่ยว่าลอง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 ให้มันถึกเด้อ
เมื่อจะสามไว้
เออ
หัวใจแทบหลุ่นจากเดีย บ่าวเจ้านั้นจุนเจียลูกครับเลียหากได้บ่นา
โอ
ง้
ย มึงบ้านได้กินข้าวง่ายติน้องคือส่งเอื่อยๆเถอะวะ
กินแล้วได้พี่
เอ้า มึงคือบ่ส่วนกูแน่สัน
เอ้าเจ้าบ่ทันกินข้าวเช้าซั่นบ่
บ่เหลียว มึงได้หยังกินแน่วะ
ต้มไข่ปิ้งปลาแล้วก็ ตำบักถั่ว
โอ้ยมันก็หน่วยใหญ่อุบาบักทั่วมึงก็ได้เต็มตากูเบิด มึงอย่าว่าใส่บุญมาฟาดกูอีกเด้อ
เออ
ว้า